ไร้ใจ EP.01 ผู้แต่งองุ่นพวงใหญ่ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนตอนใหม่ๆ ภาพที่แสนคุ้นตาในทุกเช้า เสียงลมหายใจของคนข้างกาย ลำแขนแข็งแกร่งที่กอดรั้งเอวของผม จนแทบหายใจไม่ออก อดัมเหลือบมองดูนาฬิกาตั้งอยู่บนตู้ข้างเตียง แล้วเอ่ยปลุกคนข้างกาย ไลอันตื่นได้แล้วครับ ช่วง 11 โมงคุณมีประชุมนะครับวันนี้ เสียงงึมงำฟังไม่เป็นภาษา แต่เขาก็ยังคงไม่อยากลืมตาขึ้นมา อดัมลุกจากเตียงอย่างแผ่วเบา พร้อมหยิบเสื้อคลุมมาสวม ก่อนจะเข้าไปเตรียมน้ำให้ฝ่ายอาบ อดัม เสียงเปล่งออกมาอย่างแผ่วเบาของผู้เป็นบอส ไม่กี่นาทีต่อมา อดัมก็รีบร้อนออกมาจากห้องน้ำทันที ยกเลิกงานประชุมช่วงเช้าวันนี้ให้ฉันหน่อย วันนี้ฉันจะไปที่โบสถ์ ครับบอส ผมจะจัดการให้ทันที อดัมต่อสายถึงผู้จัดการแผนกต่างๆอย่างเร่งด่วน เขารู้ว่าบอสไปที่โบสถ์นั่นเพราะอะไร ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว ไลอันเลือกที่จะทิ้งงานเพื่อไปงานแต่งงานของคนที่ตนเองแอบรักมาโดยตลอด ผมเป็นเลขา พ่วงอีกตำแหน่งคือคู่นอนของไรอัน ฟังแล้วช่างดูน่าขำ ทั้งที่หลายปีมานี้คนที่ควรตัดใจอย่างผม จากผู้ชายเลือดเย็นคนนี้ แต่จนแล้วจนรอด ผมกลับไม่อาจปล่อยมือจากเขาได้เลยสักครั้ง ทั้งที่รู้อยู่ คนที่อยู่ภายในใจของไรอันมาโดยตลอด คือมาเรีย สาวสวยดีกรีนางแบบชั้นนำ เสน่ห์ของเธอแพรวพราวจนชายหนุ่มหลายคนหลงรัก กระทั่งมอบใจให้เธอ ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เธอมาครอบครอง ไรอันก็เป็นหนึ่งในผู้ชายเหล่านั้น เขาวิ่งตามมาเรียอย่างบ้าคลั่ง ซื้อของขวัญ กระทั่งไปร่วมงานเลี้ยงเดียวกันกับเธอ สารพัดวิธีเพื่อเอาชนะใจของมาเรีย สุดท้าย เธอกลับเลือกคบวิลเลียม เจ้าพ่อวงการจิวเวลรี่ ที่มีธุรกิจครอบคลุมอยู่ทุกมุมของโลก ตอนนั้นไลอันเสียใจอย่างหนัก จนเมามายไม่ได้สติ งานการไม่เป็นอันทำ ผมพยายามปลอบใจไลอันอยู่ในช่วงที่ใจสลาย ในตอนนั้นผมถูกคว้าตัวขึ้นเตียงมาเป็นคู่นอนแก้ขัดของเขาไปโดยปริยาย ถึงรู้อยู่แล้วสถานะนี้ไม่ยั่งยืน แต่ตอนนี้คนที่อยู่ข้างกายของไรอันมีเพียงผมเท่านั้น ผมได้แต่ภาวนาภายในใจ ขอให้สถานะของผมไม่ถูกสั่นคลอน ณ โบสถ์บรรยากาศอบอวลไปด้วยความชื่นมื่น จนผมสังเกตเห็นสีหน้าหงุดหงิดปรากฏฉายชัดบนใบหน้าของไรอัน เมื่อมาเรียในชุดเจ้าสาวสีขาวเปิดไหล่ผมยาวรวบครึ่งศีรษะเธอยืนควงแขนวิลเลียมทั้งคู่ต่างส่งยิ้มกว้างทักทายผู้เข้ามาร่วมงานอย่างเป็นกันเอง ไรอันเดินเข้าไปกล่าวแสดงความยินดีกับทั้งคู่กระทั่งพิธีแต่งงานกำลังจะเริ่มขึ้น วินาทีที่มาเรียควงแขนของคุณพ่อของเธอเดินเข้ามาภายในโบสถ์ ผมรู้สึกได้ว่า เธองดงามจนกระทั่งผมเองยังเผลอตกตะลึงมองเธอจนตาค้าง ผมเหลือบมองไลอัน สภาพของเขาหนักกว่าที่ผมคิดมาก หากไม่ติดว่ามาเรียเต็มใจแต่งงานกับวิลเลียมเองแล้วก็ ผมเชื่อได้เลยว่าไลอันคงพร้อมพังงานแต่งงานครั้งนี้อย่างแน่นอน ดวงตาแวววาวราวกับเปลวเพลิงที่พร้อมจะแผดเผาเจ้าบ่าวอย่างวิลเลียมให้เป็นจุน เขาไม่สามารถปิดบังความปรารถนาของตนเองไว้ได้เลย กระทั่งถึงตอนนี้แล้วไลอันก็ยังไม่อาจตัดใจจากมาเรียได้ ผมได้แต่รู้สึกขมขึ้นมาภายในลำคอของตนเองทว่าใบหน้าของผม ยังคงประดับรอยยิ้มอยู่ไม่เปลี่ยนแปลง อดัม คืนนี้นายไปดื่มเป็นเพื่อนฉัน ฉันอยากจะเมาจนล้มพับไปเลยทั้งคืน ผมต่อรองไลอันว่าผมไม่สามารถดื่มได้ หากผมดื่มแล้วใครจะขับรถให้เขากันล่ะ แถมยังไม่รู้ว่าไลอันจะก่อเรื่องตอนเมาขนาดไหน ผมจึงต้องมีสติเต็มที่พร้อมที่จะรับมือกับปัญหาทุกอย่าง ไลอันอารมณ์แปรปรวน เอาแน่เอานอนไม่ได้ เมื่อครู่ยังเลี้ยงสาวๆ ชวนมานั่งคุยพักเดียวกับไล่พวกเธอออกไปจากห้อง แล้วมานั่งดื่มกับผมด้วยอารมณ์ขุ่นเคือง อดัมมานี่สิ ผมทำตามคำสั่งอย่างไม่ลังเล ไลอันจ้องมองอดัมนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง สักพักจึงเอ่ยด้วยน้ำเสียงแหบพร่าง นายจะไม่ทิ้งฉันไปใช่ไหม ผมไม่เคยคิดจะทิ้งบอส นอกจากบอสจะเป็นฝ่ายทิ้งผมด้วยตัวเองซะมากกว่า ขอบใจนะอดัม ใบหน้าไลอันซุกลงคอเคลียก่อนที่จะหลับไปบนไหล่ของอดัม ทำเอาผมหนาวเหน็บอ้างว้าง หลังประคองร่างไลอันกลับมานอนลงบนเตียงได้สำเร็จ เล่นเอาผมเหนื่อยจนเหงื่อชโลมกาย ตลอดทั้งคืน ไลอันพึมพำเรียกชื่อของมาเรียออกมา คนโง่เพราะความรัก มากที่สุดคงจะเป็นผมถึงจะเกลียดชื่อของผู้หญิงคนนั้น แต่เธอก็เป็นผู้หญิงที่อยู่ภายในใจของไลอัน ส่วนผมคงเป็นตัวแทนที่อยู่ข้างกายของไลอันได้เท่านั้น เกือบช่วงบ่าย ที่ไลอันตื่นขึ้นมาในสภาพปวดศีรษะ กระทั่งเจ้าตัวยอมแพ้ล้มตัวลงนอนเช่นเดิม ผมเองได้แต่จนปัญญาจริงๆ ต่อให้บังคับไลอันไปทำงาน แต่ถ้าว่าเจ้าตัวคงไม่ยินยอม ไลอันมองเงาสะท้อนบนกระจกแต่งตัว เขารู้สึกใบหน้าของตนเองช่างดูโทรมจนถอนหายใจออกมา อดัม จู่ๆเสียงเรียกดังขึ้น ทำเอาผมสะดุ้ง รีบไปดูไรอันที่ห้อง ครั้งเห็นหน้าของเลขาหนุ่ม ไรอันก็สั่งอีกฝ่าย สั่งอาหารให้ฉันหน่อยสิ ตารางงานวันนี้คงต้องให้นายช่วยยกเลิกให้ ไลอันเอ่ยเหล่มองอดัมผมโยกย้ายตารางงานให้แล้วครับบอสไม่ต้องกังวล นับตั้งแต่อดัมเข้ามาเป็นเลขาของเขาอีกฝ่ายมักจะทำหน้าที่ของตนเองไม่เคยขาดตกบกพร่องแถมราวกับรู้ใจเจ้านายอย่างเขาเสียด้วยซ้ำโดยเขาแทบไม่ต้องเอ่ยให้มากความหลังจากทานอาหารเสร็จไลอันก็เอาแต่นอนตลอดทั้งวันสถานการณ์ของไลอันในตอนนี้ผมคงทำได้แต่เฝ้ามองเขาเพียงเท่านั้นหากเขาไม่ลุกขึ้นด้วยตัวเอง
อยู่
คงไม่มีประโยชน์อะไร หากไม่มีอดัมอยู่ข้างๆเขาป่านนี้เขาคงเผลอทำอะไรบ้าๆลงไปหลายอย่างเพราะมัวแต่จมปักอยู่กับความรักที่เขามอบให้กับมาเรียมาตลอดอาทิตย์หนึ่งไลอันถึงยอมกลับไปเคลียร์งานที่บริษัทแบบหามรุ่งหามค่ำเพียงเขาหวังว่า งานช่วยบรรเทาความคิดที่หมกมุ่นของตนเอง ให้ทุเลาเบาบางลงอดัมช่วยเคลียร์งานอย่างจำใจ ต่อให้ผมบอกไลอัน ให้ไปพักผ่อนบ้างอีกฝ่ายกลับยังไม่ยอมรับรู้อะไรทั้งสิ้นความหวาดกลัว แล่นพุ่งเข้าจับหัวใจของผมนี่คงเป็นวิธีการลืมใครสักคนในรูปแบบหนึ่งของไรอันละมั้งผมจินตนาการไม่ออกเลย ว่าเมื่อไหร่ไรอันจะยอมรับความจริงข้อนี้ได้สักทีเขาทำตัวแบบนี้ไม่ต่างอะไรกับเด็กตามใจจนเคยตัว
ที่ถูก ผมไม่อาจปล่อย
ให้ไรอันจมอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ต่อไปได้อีกบอสครับผมมีเรื่องอยากจะคุยกับบอส ไลอันเงยหน้าขึ้นจากกองเอกสารจ้องมองอดัมพูดมาสิ
บอสอาจจะคิดว่าตนเองทนโหมงานต่อไหว แต่ผมคิดว่าพวกเราสองคนควรกลับไปพักบ้าง
งั้นนายก็ไปเถอะอดัมฉันอยู่ที่นี่คนเดียวได้ไลอันตอบอย่างไม่มีความรู้สึกใดๆอดัมมองอีกฝ่าย ที่ยังคงไม่ยอมวางมือจากกองเอกสารแต่ ผมปล่อยบอสอยู่คนเดียวที่ออฟฟิศไม่ได้นะครับ ฝ่ายตรงข้ามกลับขมวดคิ้วขึ้นมาทันทีฉันอยู่คนเดียวได้นายกลัวว่าฉันจะทำอะไรโง่ๆอย่างนั้นละสิ ไลอันยิ้มบางผมต้องไม่แน่ใจอยู่แล้วดูจากสภาพของบอสผมก็รู้ได้ทันทีไลอันวางปากกาลงบนโต๊ะ แล้วสบตาของอดัมอยู่พักใหญ่
นายก็แค่ลูกน้องของฉัน หากไม่พอใจคำสั่งของฉัน นายก็เตรียมยื่นใบลาออกได้เลย
ประโยคนี้ แทงใจอดัมเข้าอย่างจังเจ้าตัวผงะไปเล็กน้อย นั่นคือสิ่งที่บอส ให้คุณค่ากับผมใช่ไหมครับ ทว่าผ่านไปเสียงประตูห้องทำงานของไรอันก็ถูกกระแทกปิดอย่างรุนแรงจนกระทั่งไรอันเองต้องมองคนที่หุนหันพลันแล่นออกไปจากห้องภายในห้องทำงาน
ภาย
หลงเหลือเพียงแต่ไรอันคนเดียวเท่านั้นดังนั้นเขาจึงไม่ต้องใส่ใจ
ว่าอดัมต้องมานั่งคอยทำงานเป็นเพื่อนเขา
ผมกลับมาบ้านอย่างไร้เรี่ยวแรงผมแตะสวิตช์ไฟภายในห้องที่มืดสนิท คงเป็นเพราะไม่ค่อยกลับมา ที่ห้องของตนเองสักเท่าไหร่ กระทั่งเสื้อผ้า ยังกองอยู่ในตะกร้ารอซัก แต่ช่างเถอะ ตอนนี้ผมง่วงจนเรี่ยวแรงอาบน้ำก็ไม่มี เดี๋ยวตื่นมาผมค่อยอาบน้ำก็แล้วกัน ขอนอนพักสักตื่น แล้วค่อยว่ากันใหม่ ผมต้องทำงานหนักหน่วงในช่วงเวลาหลายวันมานี้ ได้พักสักหน่อย นอนจนเต็มตื่น ผมค่อยรู้สึกสดชื่น ผมรู้สึกเหมือนว่าตัวเอง ลืมไปซะสนิทเลย กระทั่งผมหันไปมองดูเวลา บนนาฬิกาปลุกให้แน่ใจอีกครั้ง เวรแล้ว ผมนอนหลับจนถึงช่วงบ่ายของวัน สิ่งเดียวที่ผมทำได้คือรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วขับรถพุ่งทะยานไปยังบริษัท ผมยืนหอบหายใจอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนเคาะประตูห้องทำงานของไลอัน เสียงทุ้มเอ่ยอนุญาตให้ผมเข้าไปภายในนั้น ผมกระดาษอายที่ตนเองเป็นเลขาของบอสกลับเข้างานจนเกือบใกล้เวลาเลิกงาน ผมขอโทษครับบอส วันนี้ผมตื่นสาย ฉันให้นายหยุดพักก็แล้วกันช่วงนี้นายอยู่เป็นเพื่อนฉัน
ช่วง
คงจะรู้สึกอึดอัดใจ ไลอันกล่าวอย่างเรียบเฉย ผมลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ย ไม่เป็นไรครับบอส มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้ว ไลอันพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา นี่รวมถึงหน้าที่ที่นายเป็นคู่นอนให้ฉันด้วยอย่างนั้นเหรอ ผมถูกจับจ้องมองอยู่ครู่ใหญ่ อย่างกระอักกระอ่วน ที่จริงบอสเอง ก็รู้อยู่แก่ใจดี ยังจะถามผมอีกเพื่อให้ได้อะไรขึ้นมา อดัม ทำไมถึงไม่ปฏิเสธหรืออธิบายผมล่ะ ไลอันยังคงถามผมไม่เลิก ครับ นั่นก็เป็นสิ่งที่ผมควรทำ หากบอสต้องการจะให้ผมบอกว่าเพราะผมแอบหลงรักบอส ถึงกับยอมปล่อยตัวปล่อยใจ ผมไม่กล้าพูดออกไป ในตอนนี้ให้ไลอันได้ยินเด็ดขาด ผลลัพธ์ผมรู้อยู่ดีแก่ใจ ของตัวเองตั้งแต่ยินยอมพร้อมใจกับอีกฝ่ายแล้ว ผมจะลืมไปไม่ได้ ว่าตัวเองแค่คนที่อยู่ข้างกายไลอันเท่านั้น แต่พื้นที่ภายในใจของไลอันนั้น มีคนครอบครองไปหมดแล้ว ไปพักสัก2 วันเถอะ แล้วค่อยกลับมาทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี ครับ บอส งั้นผมขอตัวก่อน ผมตอบ ไลอันเอ่ยขัดขึ้นมา ช่วยนัดคู่ดูตัวให้ฉันด้วย หลังจากที่นายกลับมาทำงานแล้ว ไลอันจ้องสีหน้าของผมอยู่ชั่วครู่ ก่อนเอ่ย ทำไม ไม่เต็มใจทำงานนี้ให้กับฉันอย่างนั้นเหรอ หรือว่ายังไง เปล่าครับ ผมจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดครับบอส <laughs> ต่อให้นายพูดอย่างนั้น แต่ท่าทีของนายกลับไม่ได้บอกฉันอย่างนั้นนะสิ น้ำเสียงของไลอันราวกับกดดันผม ผมพยายามซ่อนกำปั้น ที่กำจนแน่นก่อนก้มหน้าหลบสายตาคม พร้อมขอตัวออกไปจากห้องอย่างเงียบๆผมคิดไม่ออกเลยตัวเองโง่ไปหลงรักผู้ชายคนนี้ได้ยังไงทั้งที่รู้อยู่เต็มอก
ว่า
ว่าสุดท้ายแล้วไลอันก็ต้องเลือกแต่งงานกับผู้หญิงสักคนอยู่ดีในตอนนี้ผมรู้สึกในสมองไม่ได้รับรู้สักนิดว่าควรทำอย่างไรเพียงหัวใจที่รู้สึกเจ็บปวดรวดร้าว
มี
ผมเหมือนคนที่นอนหลับแต่จิตใจกระวนกระวายไม่หยุด จนต้องลุกขึ้นจากเตียง การซ่อนความรู้สึกเหล่านี้ไว้ในส่วนลึกของจิตใจ มันช่างยากเย็นแล้วจะยากกว่านี้หากไลอันแต่งงานกับผู้หญิงคนใดคนหนึ่ง ในการนัดดูตัวผมครุ่นคิด หากทำให้ไลอันยกเลิกการดูตัวได้ล่ะในสายตาของไลอันไม่ว่ายังไงสถานะของผมก็คงได้เป็นมากแค่คู่นอนชั่วคราวของเขา ในขณะที่ผมตกอยู่ในสถานการณ์กระอักกระอ่วนใจ กำลังลังเลว่าจะทำอย่างไรดีผมไม่อยากเสียไลอันแต่ไม่อาจก้าวข้ามผ่านสถานะลูกน้อง ตลอดช่วงวันหยุด2 วันผมกลับรู้สึกว่าตนเองไม่ได้หยุดพักเลยเสียด้วยซ้ำ ผมได้พบหน้าไลอันอีกครั้งใบหน้าของเขาคราวนี้กลับดูสดชื่นแจ่มใสผิดกับผมที่ได้หยุดพัก
ไป
แต่ใบหน้ากลับหมองหม่น เหมือนราวกับมีเรื่องภายในใจให้ครุ่นคิดตลอดเวลา ในตอนนั้นเอง ผมถึงได้เพิ่งรู้ ที่มาของสีหน้าสดใสของไลอันอดัมช่วงนายไม่อยู่ฉันได้รับเลขาเพิ่มอีกคนนึงเพื่อเธอจะช่วยแบ่งเบางานให้ นี่แคทเธอรีนไลอันแนะนำหญิงสาว ที่คล้ายกับมาเรียจนผมเกือบตกใจว่าเธอคือมาเรียใบหน้าของเธอถอดแบบจากมาเรียราวกับพิมพ์เดียวกันสีหน้าของเธอแดงด้วยความเขินอายทันทีที่ไลอันแนะนำเธอให้กับผมได้รู้จักผมยื่นมือทักทายเธอตามมารยาทดูท่าศัตรูหัวใจ
คิดว่า
อยู่ใกล้ผมจนไม่ต้องอธิบายอะไรก็รับรู้ได้เมื่ออยู่ตามลำพังระหว่างผมกับแคทเธอรีนฉันรู้ ว่าคุณก็เป็นคู่นอนคนหนึ่งของไรอันเช่นกันผมอดเบิ่งตาโตไม่ได้ท่าทางของเธอตอนอยู่กับไรอันช่างแตกต่างกับตอนอยู่กับผมลิบลับ
ได้
ผู้หญิงขี้อาย
อาย
อ่อนโยนคนก่อนหน้าตอนนี้เธอกลายร่างเป็นเมดูซ่าต่อหน้าผมในทันที นายเตรียมตัวตกกระป๋องไปได้เลยเพราะตอนนี้หน้าที่ของนายเป็นเพียงแค่เลขาเท่านั้นไลอันเป็นคนบอกฉันเองนะหากนายไม่เชื่อแล้วก็ ลองไปถามไรอันดูได้ถ้าอย่างนั้นผมขอเตือนคุณสักอย่างออฟฟิศของเราแบ่งแยกความสัมพันธ์ระหว่างเจ้านายกับลูกน้องหากคนอื่นไม่ได้ยิน คุณเรียกบอสอย่างสนิทสนม จนไร้มารยาทไม่ต้องบอก เขาอาจจะมองคุณว่าพวกคังคกอยากกินเนื้อห่านฟ้าคำพูดของอดัม
เป็น
ราวกับหนามแหลมคม ทิ่มแทงจิตใจของเธอยังไงอย่างนั้น เพียงไม่นานคำพูดนั่นของอดัมถึงหูไรอันอย่างรวดเร็ว
ก็
ในตอนที่ผมยกแฟ้มเอกสารเข้ามา ภายในห้องของไลอันแฟ้มเอกสารเหล่านั้นภายในมือของผมสั่นเล็กน้อยเมื่อได้ฟังคำพูดของไรอันช่วงนี้นายไปช่วยงานที่ปรึกษาคนใหม่ของบริษัทก่อนสักพักถ้าจะดีกว่ามาช่วยงานของฉันสมองของผมมึนงงไปชั่วขณะ ตั้งแต่ผมกลับมาทำงานร่วมกันกับไรอันอีกครั้ง หลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ผมพาตัวเองออกจากห้องทำงานของไรอันพร้อมแฟ้มเอกสารทีละก้าวแน่นอนว่าการเดินออกมาจากห้องครั้งนี้ผมอาจจะไม่ได้เจอกับไรอันอีกพักใหญ่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจน คือแคทเธอรีนนั่งเชิดใบหน้า ส่งรอยยิ้มให้กับผม ภายในเวลาไม่นานเธอสามารถบงการกระทั่งให้ไรอันย้ายผมไปทำงานในส่วนอื่น
ผมรู้สึกขมในลำคออย่างห้ามไม่อยู่
ต่อมาไม่นาน ผมก็ได้พบกับที่ปรึกษาคนใหม่ของบริษัทชายวัยกลางคนคนนี้ เป็นคนเคร่งครัดมาก ผมสังเกตจากท่าทางของเขา ไม่ง่ายเลย ที่ผมต้องมาปรับตัวเรียนรู้งาน ไปพร้อมกับเจ้านายคนใหม่ของผม ยินดีที่ได้รู้จัก ผมโจเซฟ เขายื่นมือมาทักทายผมแม้ผมรู้สึกไม่ค่อยถูกชะตากับเขาสักเท่าไหร่แต่ทว่าเขาก็มีท่าทางสงบนิ่งผมเริ่มยอมรับในความเป็นมืออาชีพของเขา ต่อมาผมได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับโจเซฟเป็นระยะจากปากผู้จัดการฝ่ายบุคคลที่เอ่ยชื่นชมโจเซฟไม่เลิกลา น่าเสียดาย ที่โจเซฟไม่ได้มาได้ยินคำชื่นชมเหล่านั้นด้วยตนเองไม่เช่นนั้นเขาคงลอยขึ้นสวรรค์ได้เลยดูท่าผู้จัดการฝ่ายบุคคลจะปลาบปลื้มใจโจเซฟไม่น้อยไม่งั้นคงไม่บรรยายเรื่องราวของอีกฝ่ายจนออกทะเลไปไกล ดูเหมือนทุกผลงานในอดีตของโจเซฟ มักจะได้รับคำชื่นชมจากหลายบริษัทเสมอ ผมไม่รู้เลย ว่าในสายตาคนอื่น ชื่นชมเขามากขนาดนี้เพราะโจเซฟเป็นคนที่นิ่งเงียบมากบรรยากาศภายในห้องทำงาน
คงเป็น
ที่ผมนั่งทำงานกับเขานั้นดูสงบเงียบน้อยครั้งที่โจเซฟเป็นฝ่าย เริ่มเปิดประเด็นสนทนากับผม ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องงาน เขามักจะนั่งอ่านข้อมูลคร่าวๆสักพัก แล้วพยักหน้าให้ผมไปจัดการ ในตอนนี้ ผมเองก็เริ่มชินกับการทำงานกับโจเซฟ ใครจะรู้ว่าเราสองคนทำงานร่วมกันได้เสียงส้นสูงเดินกระแทกเข้ามา หยุดยืนที่หน้าโต๊ะของผมพร้อมเสียงกระแทกแฟ้มอย่างแรงลงบนโต๊ะ กระทั่งผมต้องเงยหน้า จากกองเอกสารงานเอกสารกองนี้ ฉันต้องการพรุ่งนี้เช้า แคทเธอรีนกล่าวตั้งท่าหมุนตัวกลับ
พร้อม
แต่เสียงเรียกชื่อเธอออกมาตรงๆ ทำเอาเธอหันมองใบหน้าอีกฝ่ายแคทเธอรีน ทำไม คุณจะทำไมฉันอย่างนั้นเหรอคะ ดูท่าคุณยังไม่รู้สินะคะ ว่าฉันเป็นใคร เธอพูดอย่างมั่นอกมั่นใจ ผมในตอนนี้อยากพุ่งไปจัดการผู้หญิงน่ารำคาญคนนี้จริงๆ งั้นคุณผู้ช่วยของโจเซฟ ช่วยบอกเขาให้หน่อย ว่าฉันเป็นใคร ทั้งผมและแคทเธอรีนต่างรู้สถานะของกันและกันดี ดังนั้นผมจึงไม่ยอมรับงานที่เธอเอามากองให้ผม เอางานของคุณคืนไปเถอะ นายมีสิทธิ์อะไร มาปฏิเสธฉันยะ ผมผ่อนลมหายใจออกยาวระงับอาการโกรธที่คุกรุ่นอยู่ ผมได้ยินเสียงท้วงของโจเซฟ แล้วคุณล่ะ มีสิทธิ์อะไรมาสั่งลูกน้องของคนอื่น แบบนี้ต่อหน้าเจ้านายของเขา ในเมื่องานของคุณ คุณขนมาวาง คุณก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบ ขนงานเหล่านี้กลับไปเคลียร์เองสิ แคทเธอรีนชะงักไปครู่หนึ่ง สีหน้าเธอเปลี่ยนเป็นแดงก่ำขึ้นทันที อย่าคิดว่าบริษัทจ้างคุณมาแล้ว คุณจะแสดงอำนาจบาตรใหญ่ได้ หากฉันฟ้องไรอันแล้วก็ เขาคงต้องไล่คุณออกจากบริษัทนี้แน่ คุณไม่เชื่อที่ฉันพูดอย่างนั้นหรอคะ โจเซฟไม่ได้โต้แย้งคำพูดของแคทเธอรีนแต่คำเดียว
แม้
แคทเธอรีนในตอนนี้ เธอช่างน่ารังเกียจมากกว่าตอนที่ผมทำงานร่วมกันกับเธอ
ทำ
เธอสังเกตว่าอีกฝ่ายไม่มีปัญญาโต้แย้งเธอ เธอจึงยิ่งพูดยกใหญ่ราวกับน้ำไหลไฟดับ ด้วยถ้อยคำรุนแรงหลุดออกมาจากปากของเธอ ราวกับลื่นไหลไม่หยุด กระทั่งเสียงกระแอมสร้างความสงบเยือกเย็น
สร้าง
ไลอันกล่าว ผมขอโทษคุณอาโจเซฟ ที่เกิดเรื่องขายหน้าขึ้นแบบนี้จริงๆ ทั้งผมและแคทเธอรีน ต่างตกตะลึงเอ่ยขอโทษของไรอัน
คำ
แต่มองยังไง ทั้งคู่ก็ไม่น่าเป็นญาติกันโดยตรงหรือเปล่า อาจจะแค่นับถือกันเท่านั้น คุณอาโจเซฟ อภัยให้ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ไหมครับ ไรอันเอ่ยถามอย่างจริงจัง ฉันไม่อยากก้าวก่ายลูกน้องของคุณหรอกนะ ไรอัน แต่การทำงาน ควรเลือกพนักงานที่เป็นมืออาชีพงานด้วยจะดีกว่า
มาร่วม
ไม่ใช่เลือกแค่ความถูกใจส่วนตัวเท่านั้น คำพูดของโจเซฟทำเอาผมอดนับถือเขาไม่ได้ แคทเธอรีน เธอควรขอโทษคุณอาโจเซฟซะ แล้วขนเอกสารของเธอกลับไปพร้อมกับฉัน น้ำเสียงน่าเกรงขาม ไม่อาจให้ใครปฏิเสธเขาได้ ผมถอนหายใจอย่างโล่งอก เมื่อแคทเธอรีนขนเอกสารเดินตามหลังไรอันไปอย่างรวดเร็ว ยิ่งไรอันเห็นอีกด้านของเธอมากเท่าไหร่ ก็กลับยิ่งเป็นผลดีกับผมมากเท่านั้น โปรดติดตามตอนต่อไป